ผมกอบศักดิ์ครับ ภูตระกูล เป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกองบัญชาการ
พี่ๆที่อยู่
น้ำเงินครับ
เดือนเดือนกันสอนค่ะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
พี่ๆที่อยู่ทาง บ้านนะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยง
ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการฝึกนะคะในเรื่องของยุทธเสนาในระดับของวปอนะคะพี่กอบ
จะเป็นการเล่าสถานการณ์ที่ กลับไปไม่ทันทางบ้านได้ ได้รับทราบนะครับว่าเราทำอะไรกันอยู่แล้วก็จะได้หารือ
ก็เนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยเป็นนักศึกษาวปอเราต้องเห็นภาพรวมของประเทศนะคะ
แบ่งกลุ่มหารือพรุ่งนี้นะครับ วันนี้จะได้รับทราบสถานการณ์ร่วมกันนะครับขอบคุณครับ
เราก็เลยมาฝึกในเรื่องของถ้าหากเกิดวิกฤตการณ์ในระดับประเทศ ซึ่งสถานการณ์สมมติของเราก็คือสงครามนะคะ
พี่ๆได้ยินชัดเจนส่งสัญญาณให้ผมหน่อยครับ
ก็จะได้ให้เราเห็นว่า ในการปฏิบัติการในการฝึกของในการแก้ปัญหาเรื่องสถานการณ์วิกฤตนะคะมีหลายระดับ
พี่ๆได้ยินชัดเจนนะครับ ตอนนี้รอเวลาท่านผบ.
ซึ่งเราจะต้องไปฝึกรวมนะคะเชื่อมโยงกับสถาบันต่างๆนะคะ
สูงสุด มาตรวจเยี่ยมนะครับขอเวลาสักครู่ครับ
ที่เขาฝึกในเรื่องของระดับของยุทธวิธี ยุทธการแล้วก็ยุทธศาสตร์นะคะ แต่ในส่วนของวปอเราเป็นในระดับของรัฐบาล เราก็จะมาฝึกในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ คราวนี้เราจะตัดสินใจได้เราต้องมีข้อมูลใช่ไหมคะ ก็จะมีแผนระดับต่างๆ ที่น้องในระดับของโรงเรียนที่เป็นสถาบันศึกษาที่เกี่ยวกับระดับของความมั่นคง แล้วก็วิชาการทางทหารค่ะ จะเข้ามารายงาน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราในฐานะของรัฐบาลเนี่ยเป็นบทบาทของเราเนี่ยได้ทราบถึงว่าในแต่ละระดับของการบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤตนะคะ โดยที่การใช้กำลังการทหารจะเข้ามารายงาน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราในฐานะของรัฐบาลเนี่ยเป็นบทบาทของเราเนี่ยได้ทราบถึงว่าในแต่ละระดับของการบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤตนะคะ โดยที่การใช้กำลังการทหารหรือแผนต่างๆเนี่ยค่ะต้องรายงานขึ้นมาเพื่อให้เราในระดับของรัฐบาลเนี่ยประกอบการตัดสินใจค่ะพี่กอบค่ะ
ครับมีเรื่องวันนี้นะครับเรามี หลายคนเข้ามาร่วมด้วยหลากหลายหน่วยงานนับพันคน แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดของการฝึกยุทธเสนาก็คือการเตรียมความพร้อม มี เหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกความขัดแย้งทางสงครามที่กำลังลุกลามในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมาถึงพื้นที่ของเรา การเตรียมการฝึก เพื่อให้เกิด game plan เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงและให้เกิดความเข้าใจว่าต้องทำการอย่างไรเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้นะครับทางที่กองทัพเองเนี่ยทางกองทัพหน่วยงานต่างๆก็ฝึกว่า Battle Rhythm คือแต่ละวันเนี่ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างตื่นเช้ามารายงานต่อสู้กลับมารายงานผลเตรียมแผนงานการถัดไป ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของระดับรัฐบาลก็ต้องมีการเตรียมการว่าเราจะตัดสินใจอย่างไร
เรียนเรียนพี่ๆทราบนะครับ
ข้อจำกัดอยู่ตรงไหน
ผบสูงสุดท่านเปลี่ยนแผนนะครับเดี๋ยวจะมาทานข้าวกล่องกับเรานะครับประมาณ
ต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมการพิเศษเพื่ออนาคตเพราะว่ากฎหมายต่างๆที่โครงสร้างปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอีกหลากหลายเรื่องที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนจากข้างบน ลงจากทางผู้ช่วยทูตแต่ตอนนี้ท่านอยากมาทานข้าวกับเรา
ผมว่าการฝึกซ้อมลักษณะนี้เนี่ยเป็นการฝึกเตรียมการเพื่อให้เราพร้อมที่จะเข้าสู่สถานการณ์จริงหากเกิดขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะได้ไอเดียได้ความคิดว่ายังต้องมีการแก้ไขข้อจำกัดต่างๆเพื่อให้
พอเราจัดข้าวกล่อง ก็ท่านก็ได้รีบตามครับ ที่
วันจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่วิ่งไปชนข้อจำกัดเหล่านั้น
เอ๊ะอย่างนี้มีความจำเป็นไหมว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีมิติมุมมองด้านความมั่นคงแม้ว่าจะเป็นพลเรือนก็ตามค่ะ
ใช่ครับ คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ประเทศชาติเนี่ยกำลังถูกลุกลานจากอริราชศัตรู
อืม
ซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นวันเริ่มต้น ก็จะมีการต่อสู้มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ทางครม.ต้องมาตัดสินใจว่าเราจะต้องแสดงเจตนารมณ์ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ แล้วก็ประเด็นเรื่องของความมั่นคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อมีความขัดแย้งทางสงครามเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีผลกระทบสืบเนื่องมาถึงพี่น้องประชาชนชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องของ ราคาสินค้า เรื่องของสาธารณสุข เรื่องของการอพยพ แล้วรวมไปถึงเรื่องของความไม่มั่นคงภายในประเทศ เราต้องเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมเพรียง ซึ่งในขณะนี้ในวันนี้เรามีตัวของพี่ๆเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีของทุกกระทรวง
รัฐมนตรี
แล้วก็เตรียมการหารือว่าต้องเตรียมการรับรับผิดชอบอย่างไรครับ
อืม
ขออนุญาตเสริมพี่กอบนะคะในเรื่องของด้านความมั่นคงอะค่ะเนื่องจากของเราเป็นวิทยาลัยวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะคำว่าป้องกันนะคะดังนั้นเราต้องดูแลเรื่องของความมั่นคงคราวนี้ในภาคส่วนของเรามีทั้งข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนแล้วก็เอกชนค่ะดังนั้นทำให้ทราบว่าในเรื่องของด้านความมั่นคงอะค่ะเราต้องระดมสรรพกำลังทุกอย่างนะคะในวันที่มีวิกฤตนะคะและอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเสริมกำลังพลังอำนาจแห่งชาตินะคะก็คือในเรื่องของ
ค่ะ ใช่ อืม
ดาม ดี ไอ เอ็ม อี นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะข้อกฎหมายต่างๆที่เราต้องปฏิบัติตามกติกาสากลซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราเป็นสมาชิกของ
อืม
ยู เอ็น แล้วก็เป็นสมาชิกขององค์การระหว่างประเทศนะคะที่เราต้องเคารพกติการ่วมกันเพื่อความชอบในการป้องกันประเทศของเราค่ะในส่วนของ information ก็สำคัญเนื่องจากปัจจุบันสื่อต่างๆนะคะพี่กอบสามารถที่จะไปได้เร็วมากนะคะดังนั้นเราจะทำยังไงให้ข้อมูลออกไปเนี่ยเป็นข้อมูลเดียวกันแล้วก็ทางผู้ที่มามามา
อืม
มาบริหารสถานการณ์เห็นภาพเดียวกันให้ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ
อืม
military นะคะในส่วนของการใช้กำลังทางทหารประกอบการตัดสินใจของเราก็มีหลายระดับค่ะแล้วการตัดสินใจของรัฐมนตรีหรือในเรื่องของครม.ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจเราก็ละทิ้งไม่ได้นะคะดังนั้นสรรพกำลังต่างๆต้องระดมมาเพื่อสร้างพลังอำนาจในการที่จะมีความพร้อมในการไปต่อสู้ในสถานการณ์ต่าง
คือพูดง่ายๆว่าทุกภาคส่วนนี้ต้องร่วมบูรณาการด้วยกัน
ๆใช่ค่ะใช่
อันนี้คือเป็นความอยู่รอดของประเทศชาติ
ค่ะ
เราต้องสานพลังบูรณาการทุกสรรพกำลังที่มีอยู่เพื่อให้รอดพ้นจากภัยครั้งนี้ไปให้ได้
ค่ะ
ความจริงถ้าเกิดไปดูห้องต่างๆนะครับ จะเห็นเลยครับว่าเขาจะมีห้องเรื่องของ ตัว ด้าน information
แต่ละด้าน
การต่อสู้เรื่อง fake news เรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงความคิดการให้ข่าวต่างๆ ผมว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะสอดรับกันแล้วทุกๆห้องเนี่ยก็จะต่อสู้เดินเดินหน้าของตนเอง แล้วก็กลับมารายงานที่ตัวครม.คือห้องนี้ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นคนส่งสัญญาณออกไปว่าในขณะนี้เราอนุญาตให้เข้าไปต่อสู้ปกป้องอธิปไตยในแผ่นดินเมืองไทยข้างนอกเมืองไทยและขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของกระบวนการการเตรียมการอีกหลากหลายอย่างเป็นการเรียนรู้ที่ดีอย่างยิ่งเลยครับผมก็เรียนรู้ทุกวันเลยครับ
ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ